สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Ryu Gold Mastery กันทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryu Gold Mastery เลยนะครับเป็นช่องที่จะทำให้การเทรดทุกคนเนี่ยเรียบง่ายและก็เบาสบายนะครับดังคำคมที่ว่า Trading start with peace of mind นั่นเอง <laughs> นะยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านะครับเนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาที่พิเศษมากๆสำหรับเหมาะมากสำหรับใครที่เทรดสายกลับตัวนะครับหรือเทรดจังหวะกลับตัวแล้วกลับตัวไม่จริงนะครับกลับตัวไม่จริงใครเคยเป็นบ้างครับหรือกำลังเป็นอยู่เทรดแล้วกราฟชอบวิ่งหลอกดูเหมือนจะขึ้นนะครับก็ไม่ขึ้นดูเหมือนจะลงก็ไม่ลงแล้วเราก็บีแล้วก็ sell ในจังหวะนั้นเลยนะครับบางทีนะครับแท่งเทียนนี้อาจจะช่วยให้กับพี่ๆทุกคนตอบโจทย์แก้ปัญหานี้ได้นะครับและริวในวันนี้เนี่ยริวจะเลือกใช้อีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่มา support ให้ในตัวของพฤติกรรมนี้สามารถใช้งานได้นะครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า TTS นั่นเองนะครับ TTS นั่นเองอ่ะโดยการที่วันนี้ริวจะเปิดเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับเครื่องมือตัวนี้มันขึ้นว่านะครับมันขึ้นว่านี่นะฮะเรากดเข้าเลยนะครับให้เลือกนะครับให้เลือก ten Tunnel นะครับ ten Tunnel เปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมาอ่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ในตัวของนะครับหน้ากราฟนะครับหน้ากราฟแต่ก่อนอื่นเลยริวพาทำความรู้จักในตัวของแท่งเทียนนี้ก่อนนะครับแท่งเทียนนี้เรียกได้ว่านะครับผมจะตั้งชื่อน้องว่า pattern หลุดนะครับ pattern หลุดเรียกได้ว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวแท่งเทียนที่ริวเองเลือกใช้เป็นประจำเลยนะครับในการเทรด confirm หรือเทรดกลับตัวในแต่ละวันหรือว่าในไลฟ์สดนั่นเองนะครับใครหลายคนนะครับที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆก็จะได้ยินคำว่า pattern หลุดบ่อยๆนะแต่ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันไม่ต้องเป็นห่วงครับเข้าใจง่ายมากเลยปกตินะครับในตัวของกราฟเนี่ยนะครับในตัวของกราฟเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น engulfing อย่างอันนี้เรียกว่า engulfing ใช่ไหมครับหรือแท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงเหนือกว่าแท่งแดงนะครับแล้วกราฟเนี่ยก็ขึ้นต่อหรือทำกำไรฝั่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือมีใครเคยเป็นบ้างครับเกิดแท่ง engulfing แล้วกราฟกลับตัวลงอืมกราฟกลับตัวลงบ้างนะครับเคยเป็นบ้างไหมครับผมว่าในที่นี้ผมก็เคยเป็นคนนั้นเหมือนกันในวันนี้ผมเองก็เลยนะครับตามหาแท่งอะไรที่มันมาช่วย confirm การกลับตัวให้กับเราได้นะครับผมเองก็จะเสริมในตัวของตรงนี้ไปด้วยปกติแล้วนะครับปกติแล้วการขึ้นแท่งเขียวแบบนี้จะยังไม่สามารถขึ้นได้จริง นะครับ จะยังไม่สามารถขึ้นได้จริงซะส่วนใหญ่นะนะครับ มักจะมีแท่งแดงหรือการสร้างแนวต้าน ให้เราได้เห็นก่อน นะครับ หรือการสร้างแนวต้านให้เราได้เห็นก่อนครับ แล้วค่อยมีแท่งเขียว ที่สามารถปิดแท่งเหนือกว่าแนวต้านตรงนี้ได้ ผมถึงเรียกว่า pattern หลุดนั่นเอง นะครับ โดยชื่อของมันเนาะมันจะมีหลายชื่อมากๆ แต่วันนี้เนี่ยริวเองเลือกตั้งชื่อให้น้องว่า pattern หลุดนะครับ pattern หลุดสามารถนำไปใช้กันได้เลยนะครับ ทีนี้เราทำความรู้จักกับในตัวของแท่งเทียนและ และเราจะมาใช้ยังไงล่ะ ในตอนที่น้องกลับตัวและหน้างานจริงๆเนี่ยจะเหมือนกับทฤษฎีที่ให้เห็นตอนนี้หรือเปล่านะครับอ่ะผมขอลบอันนี้ออกก่อนนะครับ ตอนตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูหน้ากราฟกันว่า ในตัวของหน้ากราฟเนี่ยมีหน้าตาค่าหน้าค่าตายังไงบ้างนะครับ ค่าหน้าค่าตายังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมพาแวะไปสักจุดหนึ่งหน่อยแล้วกัน นะครับ สักจุดหนึ่งหน่อยในจุดที่น้องย่อเนาะ นะครับ ในจุดที่น้องย่อ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ นะครับ จุดนี้จุดนี้ เออ จุดนี้นะนะครับ จุดนี้ โอเค จุดนี้ก็ได้นะฮะ จุดนี้ก็ได้ มีใครเคยเป็นบ้างครับ อืม มีใครเคยเป็นบ้างในที่นี้ บีทองในจังหวะที่น้องเทลงแรงๆนะครับ เทลงแรงๆ ตรงนี้นะครับ อยากยกตัวอย่างภาพนี้ น้องมีแนวต้านบริเวณตรงนี้ มีแนวต้านบริเวณตรงนี้ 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 นะครับ มีแท่งไหนบ้างครับ ที่วันนี้สามารถปิดเหนือกว่าแนวต้านได้ นะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นแท่งเขียวๆนี้เลยนะ นะครับ อืม ในช่วงของระหว่างที่น้องเทลงมาแบบเนี้ย นะครับ ถ้าเราใช้ pattern หลุด เราจะไม่สามารถนะครับ ได้เข้าเลย นะครับ ได้เข้าเลย เพราะว่าอะไรครับ ถ้าสมมุติเนาะนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย เราเห็นแค่แท่งเขียว พี่ๆท่านไหนบ้างครับ เห็นแค่แท่งเขียวแล้วก็ บีทองทันที หรือกดซื้อทันที มันก็จะเป็นภาพนี้เลย มันก็จะเป็นภาพของการที่น้องลงมากิน stop loss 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 นะครับ จนกว่าน้องจะขึ้นอีก ก็ในช่วงสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ แน่นอนจะดีกว่าไหมครับ วันนี้มี confirm มาช่วยอย่างดังชื่อว่า pattern หลุดนั่นเอง โดยปกติแล้วครับ กราฟเนี่ยจะมีแนวต้านให้ได้เห็นเรื่อยๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ตราบใดที่ตลาดยังไม่ปิด นะครับ ตรงนี้จะถูกเรียกว่าแนวต้านทั้งหมด และตรงไหนล่ะครับที่มี pattern หลุดเกิดขึ้น แน่นอนครับ มันก็คือตรงนี้เลย มีแท่งนี้ใช่ไหมครับ ที่เกิดแท่งเขียวปิดเหนือมากกว่าแนวต้าน เราจะเห็นเลยครับว่าน้องเนี่ย ขึ้นไปต่อถึงด้านบนเลย นะฮะน้องขึ้นไปต่อถึงด้านบนเลย น้องปิดแท่งปุ๊บ ปิดเหนือปุ๊บ เราเข้าออเดอร์วาง เอส แอล ที พี หนึ่งต่อสอง ได้เลย นะครับ นี่คือการ confirm หรือวันนี้ครับ เราเป็นสาย Time Frame ใหญ่ เราก็จะต้องเลื่อน เอส แอล ลงมาด้านล่างหน่อยนะ ให้ต่ำกว่าในตัวของสวิง นิดหนึ่ง นะครับ และ ที พี ครับ เราก็เล่นเลย หนึ่งต่อสอง เออ เล่นเลย หนึ่งต่อสอง เห็นไหมครับ กราฟก็วิ่งขึ้นอยู่ดี แต่หนึ่งสังเกตได้ครับ วันนี้เดี๋ยวริวพามาสังเกตกัน อ่ะ เอาแค่นี้ไปก่อน อย่างเช่นจุดนี้ครับ อย่างเช่นจุดนี้ จุดนี้ครับ กราฟเทลงมาอย่างรุนแรงเลย นะฮะ เราจะไม่ได้ B ทองในระหว่างที่ น้องเนี่ยนะครับ ลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราไม่ได้ B เลยนะ เราจะ B ก็ต่อเมื่ออะไรครับ เราจะ B ก็ต่อเมื่อมีแท่งเขียวที่ปิดเหนือกว่าแนวต้าน ก็คือแท่งนี้ครับ แท่งนี้เลย แท่งนี้ครับ สามารถวิ่งปิดเหนือกว่าแนวต้านได้ เราสามารถพิจารณาเข้า B ได้เลย เออ แล้วก็วาง stop loss ครับ ที พี หนึ่งต่อสอง นี่คือพื้นฐานคร่าวๆในตัวของการใช้งาน pattern หลุดนั่นเอง นะครับ ทุกจุดที่เราเข้าออเดอร์กันครับ จะเป็นจุดที่เกิดการ confirm มาแล้วว่าน้องเนี่ยจะสามารถขึ้นได้จริง นะครับ และวิธีการเข้าออเดอร์ครับ เรียบง่ายมากๆเลย ผมเองเนี่ยจะใช้เครื่องมือในตัวของ นะครับ TTS มา confirm ช่วยด้วยว่าจังหวะนั้นเราควร B หรือควรจะ sell นะครับ ถ้าวันนี้เงื่อนไขง่ายมาก กราฟอยู่เหนือ นะครับ tunnel หรือผมเรียกว่าน้องงูหลามแล้วกันนะ <laughs> นะครับ ถ้ากราฟอยู่เหนือ tunnel และเกิด pattern หลุด เราสามารถเข้า B ได้เลย และที่สำคัญครับ หาจุด stop loss ให้เจอด้วย อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นจุดไหนเอ่ย ผมอยากจะหาจุดให้จังเลย อย่างเช่นจุดนี้ นะครับ จุดนี้ เออ จุดนี้เรามาเรียนรู้กันนิดนึงนะ จุดนี้ครับ กราฟเนี่ยอยู่เหนือบริเวณงูหลาม นะครับ เกิดสัญญาณ long นี่ confirm ด้วย แล้วเรามองหาแนวต้านครับ แนวต้านมีตรงไหนบ้าง แนวต้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ มีแนวต้านใช่ไหมครับ มีแท่งไหนครับที่สามารถวิ่งชนะเหนือแนวต้านได้ ก็มีแท่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทดสอบเข้า B ตอนที่น้องปิดแท่งเหนือแนวต้านได้เลย แล้ววาง stop loss ครับ ให้ต่ำกว่า swing และ ที พี หนึ่งต่อสอง นั่นเองครับ เรียบง่ายไหมครับ ในจังหวะเติมของเช่นเดียวกันครับ วันนี้อยากเติมของด้วย เห็นจังหวะนี้ไหมครับ เราจะไม่ได้ B นะ เราจะไม่ได้ B ตอนที่น้องค่อยๆขึ้น เราจะไม่ได้อึดอัดจังหวะนั้นเลยนะครับ กราฟวิ่งช้าๆ เรามองหาแนวต้านครับ ผมเองเนี่ยรอให้น้องเกิดแนวต้านบริเวณนั้นเลย ก็มีแท่งเขียวที่สามารถวิ่งปิดเหนือแนวต้านได้ ผมก็ทดสอบเข้า B อีกเช่นเคยนะครับ หากกราฟอยู่สูงเกินไปตามเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งเราก็สามารถเก็บกำไร ไม่ต้องหนึ่งต่อสองก็ได้นะนะครับ ไม่ต้องหนึ่งต่อสองก็ได้ มองหาอีกซิมีตรงไหนอีกบ้างครับ เหมือนผมจะมองเห็นอีกแล้ว ก็คือจุดนี้ครับ ตรงนี้ครับน้องจะยังไม่สามารถขึ้นได้เลยเห็นไหมครับ เราจะไม่ได้ B ทองเลยนะ จนกระทั่งมีแท่งไหนครับ มีแท่งสีเขียวๆแท่งนี้ปิดเหนือกว่าแนวต้านสำคัญได้ หรือเกิด pattern หลุด และเกิดสัญญาณ long เราเข้า B ทันที วาง stop loss ให้มีคุณภาพ ที พี ครับ เออ ตรงนี้เนี่ย น่าจะ ที พี ได้นะครับ บริเวณแนวต้านสำคัญ ก็ได้หนึ่งต่อหกไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในจังหวะนี้อีก เช่นเคยครับ กราฟเนี่ยสร้างบริเวณแนวต้าน แนวต้านเต็มไปหมดเลย มีแท่งไหนบ้างครับที่สามารถวิ่งปิดเหนือแนวต้านได้ ก็คือแท่งไหนครับ แท่งนี้ ปิดเหนือแนวต้าน ผมให้ข้อยกเว้นนิดนึงนะ นะครับ หากกราฟเนี่ยลงมาต่ำกว่างูหลามไม่มากนะครับ เหมือนจะหลุดเทรนแต่ก็ยังไม่หลุด แต่เกิด pattern หลุดนะ ผมย้ำว่าสามารถพิจารณาเข้าได้นะครับ สามารถพิจารณาเข้าได้ โดยการนะครับ กดเข้าทันทีตอนที่น้องปิดแท่งเหนือกว่าแนวต้านบริเวณใกล้เคียงที่สุด หรือการเกิดการ confirm นั่นเอง เราก็ ที พี ครับ หนึ่งต่อสอง ได้เลย นี่คือความเรียบง่ายครับ จุดไหนอีกครับที่เป็นไปได้อีก ก็มีจุดนี้ใช่ไหมครับ มีแท่งนี้ นี่นี่คือแนวต้าน มีแท่งนี้ที่ปิดเหนือแนวต้านนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องดูกันดีๆว่าในตอนนั้นเนี่ยนะครับ มีจุดไหนที่มันเป็นโครงสร้าง sideway นะครับ ถ้ามันเกิดว่ามันเป็นโครงสร้าง sideway ให้แน่นอนครับ ให้เราเนี่ยดูกันดีๆว่ากรอบไหนที่มันเป็นนัยยะสำคัญและเป็นแนวต้านสูงสุด อันนี้คือ trig หนึ่งนะ นี่คือแนวต้านสูงสุดใช่ไหมครับ มีแท่งเขียวที่สามารถวิ่งปิดเหนือแนวต้าน เราก็สามารถเข้า B ได้อีกเช่นเคยนะฮะ และวาง stop loss นะครับ ให้ปลอดภัย นี่คือพฤติกรรมของ pattern หลุดเรื่อยๆ อย่างตรงนี้เหมือนกันครับ ตรงนี้ฮะ มีแนวต้านสำคัญ มีแนวต้านสำคัญ มีแท่งนี้ครับ ที่วิ่งขึ้นปิดเหนือแนวต้านหรือเกิด pattern หลุด เราสามารถเข้า B ทันทีได้นะครับ วาง stop loss ให้ต่ำกว่า swing ที พี หนึ่งต่อสอง ได้แล้วนั่นเองครับ เออ และนี่ก็คือการเทรด run trend ง่ายๆนะครับ ในจังหวะที่กราฟเนี่ยอยู่เหนือ tunnel หรืออยู่เหนืองูหลามของเราเรื่อยๆ เราก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ในการ confirm เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อันนี้คือ back to basic ในตัวของ pattern หลุดมากๆ วันนี้ในเรื่องของนะครับ ความลึกมากกว่านี้ เราจะลึกไปในช่วงของ time zone ในช่วงของการ confirm ที่ลึกมากกว่านี้ในการเรียนรู้ด้วยกันนะ แต่นี่คือเบื้องต้นในการใช้ pattern หลุดเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเป็นหน้าตายังไง แค่รู้จักแท่งนี้ก็สามารถใช้งานหรือทำกำไรได้แล้วนะครับ และส่วนใหญ่เกิด pattern หลุดเมื่อไหร่ การที่น้องจะลงไปหา stop loss เนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถูกลดลงน้อยมากๆนะครับ win rate อยู่เนี่ยก็ win rate ท่านี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์บวกๆนะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับกลยุทธ์ของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยการมีเครื่องมือและมีในตัวของตรงนี้ เราก็สามารถถือ run trend ไปด้วยกันเรื่อยๆได้แล้วนะอ่ะผมอยากให้ดูจังหวะที่นะครับน้องไม่ขึ้นหน่อย เออผมอยากให้ดูในจังหวะที่น้องไม่ขึ้นหน่อย มีจังหวะไหนบ้าง ผมอยากหาให้เห็นจังเลยนะครับอ่ามีจังหวะนี้ครับ มีจังหวะนี้ นี่นี่นี่มีจังหวะนี้ครับ ที่กราฟเนี่ยลงมาเรื่อยๆ สร้างแนวต้าน สร้างแนวต้าน จนกระทั่งครับ มีแท่งสีเขียวที่ปิดเหนือแนวต้านสำคัญ เกิด pattern หลุดครับ เราเข้า B ทันที จะเห็นว่าครับก็ไม่ได้ชนะทุกครั้งนะ แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ด้วยความที่เราเทรดตามสไตล์งูหลาม เราก็สามารถ B ขึ้นเรื่อยๆ ในจังหวะนี้ครับ น้องก็เกิด pattern หลุดใหม่ ในช่วงในระหว่างทางครับ จะไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับ จะไม่ได้เข้าออเดอร์เลย เพราะว่าน้องยังไม่เกิดการ confirm หรือเกิดท่าไม้ตาย pattern หลุดเลยนะฮะอ่ะนะครับ ถ้าวันนี้นะครับใครชื่นชอบในตัวของท่าประจำหรือว่า pattern หลุดนะครับริวเองฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หน่อยนะครับ และริวก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้พี่ๆทุกคนได้ความรู้ได้อะไรกันไปบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือใครมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถนะครับพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ยินดียืนเคียงข้างและให้พลังกับพี่ๆทุกท่านนะครับ ปกติแล้วนะครับในตัวของเทคนิคนี้ริวจะพาไลฟ์สดนะครับตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทุกๆจันทร์ถึงศุกร์นะ เราสามารถมาเจอกันได้ในช่วงเวลานั้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับริวขอบคุณทุกคนมากครับ ใครที่ชื่นชอบนะ อย่าลืมนะครับแชร์ให้กับคนที่เรารักได้ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวริวแปะไว้ท้ายคลิปเนาะนะครับ ในตัวของเครื่องมือนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go.
โอเคนะครับ ในตัวของการติดตั้งเครื่องมือนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนครับเข้ามาในตัวของลิงก์ description ใต้คำอธิบายครับ ผมจะแปะในตัวของลิงก์การติดตั้งไว้นะครับ ไว้ตรงนี้นะ มันจะชื่อว่า Agro Prime นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้ว บริเวณด้านขวานี้เลยนะครับ ด้านขวานี้เลย ด้านบนนะครับ จะกรอกเป็นอีเมลนะครับ อีเมลของพี่ๆทุกคนว่าอีเมลของพี่ๆทุกคนใช้อีเมลไหน ตรงนี้ครับก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับที่ทุกคนใช้กัน แน่นอนว่านะครับอย่าลืมปรับประเทศด้วยประเทศไทยเนาะอ่ะไทยแลนด์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น password นะครับ ในตัวของ password เนี่ยตอกย้ำกันนิดนึง password เนี่ยก็คือตัวอักษรเนี่ยแปดถึงสามสิบสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวอักษรตัวเล็กตัวหนึ่งตัวอักษรตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเลข หนึ่ง ตัว แล้วก็อักษรพิเศษ หนึ่ง ตัว เขาก็ยกตัวอย่างว่ามีจุด มีตกใจ มี at นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดนี่นี่ได้เลยนะนะครับ แล้วก็กด Sign up ได้เลย เมื่อทุกคนทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าในตัวของหน้า Tool แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าในตัวของหน้า Tool แบบนี้ เมื่อเจอเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ก็เครื่องมือฟรีทุกคนสามารถกดรับได้เลยนะนะครับ กดรับได้เลยอ่ะแต่ในตัวของเครื่องมือครับ จะอยู่ในหน้าที่ สอง คลิกเข้ามาหน้าที่ สอง ครับ เครื่องมือครับจะอยู่ในหน้าที่ สอง ครับ ก็คือ จี เอส เอส กับ and ที เอส เอส นะ ที ที เอส นะครับ หรือเป็นตัวแยกนะครับ จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวคู่ราคาก็จะถูกมาหน่อย ซื้อติดตั้ง สอง เครื่องมือก็จะถูกมากๆ อย่างผมต้องการนะครับ ติดตั้งในตัวของ ที ที เอส นะครับ หรือ Tunnel อันนี้ก็จะเป็น จี เอส เอส นะครับ เป็น Go Hunter อ่ะ ผมต้องการคลิกอ่ะ สมมติผมต้องการซื้อ สอง อันเลยนะครับ ต้องการซื้อ สอง อันเลย ก็คลิกเข้ามาในตัวของเครื่องมือ ก็จะเจอครับในหน้าของรายละเอียดนะครับ ว่ารายละเอียดคืออะไร อันนี้นะครับก็จะขึ้นในตัวของราคาว่ากี่เหรียญต่อเดือนนะฮะ อย่างในตัวของ จี เอส เอส กับ ที ที เอส นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยเดือนละเท่านี้นะนะครับ เดือนละเท่านี้จริงๆเราทำกำไรได้มากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ อืม กดเข้าไปนะครับในตัวของตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติเราจะติดตั้งต่อเดือน สองร้อยสามสิบ ต่อเดือนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้ามาแล้ว มันจะขึ้นหน้าในตัวของการชำระนะครับ ขึ้นในหน้าของในตัวของการชำระ สามารถชำระด้วยกันได้ สาม วิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Crypto Payment Credit Card นะครับ แล้วก็ Google Pay อืม อย่างถ้าถนัดตัวไหนก็สามารถใช้ได้เลยอ่า อย่างเช่นพี่ๆคริปโตอยู่แล้วก็สามารถทำได้ ในตัวของคริปโตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีการชำระให้ แล้วก็ credit card นะครับ ก็คือตัดตัดผ่านบัตรได้เลยกรอกรายละเอียดตัดผ่านบัตรได้เลย Google Pay ครับ ก็คือเชื่อม Google Pay ไว้แล้วนะครับ เวลาซื้อของอย่างเช่นซื้อ Netflix อะไรเงี้ยครับ ก็ผ่านตัดบัตรอะไรเหมือนกัน อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ตัดบัตรเหมือนกันเลย ตรงนี้ยอดก็จะตัดทุกๆเดือนนะนะครับ ยอดตัดทุกๆเดือน แล้วก็ใช้เครื่องมือให้คุ้มกันได้เลย แน่นอนกดตกลงเพื่อยืนยันนะครับ กด Payment ได้เลย พอกด Payment เสร็จแล้วครับชำระอะไรเสร็จแล้ว มันจะขึ้นในหน้าของ Your Order ครับ ทุกคนคลิกไปรูปบ้านตัวเองกด Your Order นะ มันจะเจอในหน้าเครื่องมือที่เรานะครับติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้น จี เอส เอส กับ TTS นะครับ ตรงนี้สมมติอันนี้เป็น จี เอส เอส แล้วกัน ผมกดตัวนี้นะอ่ะนะครับ พอกดตัวนี้เสร็จ มันจะขึ้นคำว่า Trading View ครับ มันจะขึ้นคำว่า Trading View กดคำไปเลยนะครับ Trading View แล้วก็ใส่ username นะครับ Trading View ของตัวเองได้เลย อย่างผมก็จะเป็นตัวชื่อยาวหน่อยของผมนะ ของผมก็เป็นอันนี้ ผมกด claim user ได้เลย ซึ่งผมเพิ่มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าในตัวของ Trading View เนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะ ซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือ เออกดคำว่า profile ไปได้เลยอ่ะนะฮะ ก็คือชื่อนี้นะครับ T H A N A P A T ของพี่ๆทุกคนก็จะเป็นชื่อที่ต่างกันไปนะครับ อะไรนี้นะ กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นด้านซ้ายล่าง มันจะขึ้นว่า Algo Prime TTS จี เอส เอส นะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกเพิ่มเป็น Indicator เป็นเครื่องมือในการทำกำไรหาจุดเข้าให้กับพี่ๆทุกคนได้แล้วนะครับ